ทุกคน รังปลาช่อนนะ มันจะมากัดรังจับคู่กัดรังกันแล้วก็จะอยู่แบบนี้ครับเนี่ย กัดทุกคน อันนี้ไซส์ดีด้วย เฮ้ยชุบ เฮ้ย ไซส์ดีเฉยทุกคน ไม่นะ เฮ้ย เฮ้ยเห็นกูไหมเนี่ย สวัสดีนานาทุกท่านนะครับผมมาครั้งนี้ เดี๋ยวจะพามาลุย กบยางนะเป็น หมายลอกครับลอกแบบ คลองกันที่อะไรแบบนี้นะพอดีเป็นหมายลับเขาเพิ่งลอกใหม่ๆนะครับไม่รู้ว่า ลอกวันนี้หรือว่าเมื่อวานนะผมเพิ่งมาเห็นพอดีครับ แต่ใหม่ๆนี่แหละไม่วันนี้ก็เมื่อวานนะครับเพิ่งลอกเสร็จนะ ก็เลยเดี๋ยวจะมาลองสักหน่อยว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ ไปอุปกรณ์ที่จะใช้ในวันนี้นะครับก็จะเป็นนี่นะ ก็ กบยางจากค่ายมาเชียร์ครับแล้วก็คันก็เป็น Beast Skipper นะตัวนี้เพิ่งได้มาใหม่ครับเพิ่งเบิกบริษัทมานะครับเวท 10-20 ก็คือเอามางัดตามป่าเอามาตกชะโด แล้วก็หมายลกๆอะไรแบบนี้ครับคือคันมัน 6.3 นะค่อนข้างที่จะ คล่องครับในการมุดในการ อะไรแบบนี้นะเดี๋ยวไปดูครับว่าหมายนี้ได้มุดแน่นอนนะครับคันแบบสั้นๆแบบนี้ก็จะ มีเป็นประโยชน์ต่อเรานะเพราะว่าเราจะได้คล่องตัวครับผมไป ด้วย Beast Skipper กับรอก Conquest B21 ครับไปลุยกันลุยกันรีบเลยรีบเลย นี่มัน 5 โมงกว่าแล้วไปครับ นี่ครับที่บอกว่าคัน ลุยๆนะเข้าป่าง่ายๆครับนี่เลย ลุยไหมล่ะ ต้องรีบตกนะครับมีเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะ ถ้า ช้ากว่านี้ก็เดี๋ยว อันตรายนะครับ ไป พอดีเพิ่งเลิกงานแล้วก็มาลุยทันทีเลยนะ ไปวันนี้จะพาทุกคนลุยป่าครับผม คือมันเพิ่งรื้อแบบปลามันตื่น แต่ตื่นก็ต้องมีจิบบ้างนะตามหลัก นี่ไงนี่ไง พอแล้วอันนี้ปลาช่อนทุกคนเห็นไหม แต่ตัวไม่ค่อยใหญ่ครับ ไม่เอาหัวโม่งเว้ย หัวโม่งเหยื่อเว้ย ยังหัวมุ่งเดียว ปลายังตื่นอยู่ทุกคน แต่มันต้องมีอาการ ถ้ามันมีตัวยังไง เจอใบหลิวมันทนไม่ได้มันต้องมีอาการ กัดทุกคน กัดทุกคน หลุดนะ แล้วมันต้องมีอาการทุกคน หลุด เฮ้ยดูไปเปิดครับเปิดเต็มที่แล้วนะ มาทุกคน ปลามันตื่นครับ ตื่นจริงๆนะตื่นแท้ๆนะ เพราะว่าแมคโครเพิ่งจกไปมันกัดแต่ว่ามันเอาหัวโหม่งมั่งอะไรมั่งมันไม่เอาแบบจริงๆจังๆครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอแน่นอนพรุ่งนี้เช้าผมจะมาซ้ำนะครับ ผมว่าพรุ่งนี้กัด ชัวร์ๆพรุ่งนี้ โอเคไปเดี๋ยวรอดูกันว่าตอนเช้าผมจะได้ตัวอย่างที่ผมพูดหรือเปล่านะครับนี่เพราะมันมีแบบกระแทกกระแทกอยู่หลายทีแล้วปลามีตัวครับ แต่ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายหรอกแต่ว่ามีตัว กัดกระฉูดแน่นอนพรุ่งนี้รับประกันนะผม มาทุกคนมาซ้ำนะครับซ้ำไอ้หมาย เดิมนะหมายที่เมื่อวานตอนเย็นเรามาเจอไว้นะครับ ปลาช่อนมันตื่นนะเดี๋ยวดูครั้งนี้ว่าจะ กัดอย่างที่ผมบอกหรือเปล่านะผมว่าน่าจะเอาอะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้มันมีตัวแต่มันไม่ยอมกัดนะ ไปลุยลุยหมายลอกครับผม <coughs> ตอนเช้าเสียงยังติดขัดอยู่เลยนะ ไปลุยลุย เดี๋ยวเข้าหมายเบาๆนะครับเพราะว่า จุดที่ตีมันอยู่ใกล้นะเดินเข้าหมายเบาๆครับ น้ำใสขึ้นเยอะ น้ำใสขึ้นเยอะทุกคน น้ำใสขึ้นเยอะ เมื่อวานนี้น้ำมันขุ่นควักเลยนะ นี่คือน้ำใสชัดเจนแล้ว ดูดิ ดูเหลี่ยมดิ หน้าเป็นตัวขนาดไหน นี่ไง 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 เจอแล้วทุกคน เจอแล้ว เจอแล้ว เจอแล้วครับ ต้องแบบนี้นะ ถ้ามีตัวต้องแบบนี้ทุกคน ปลา ทีเดียวหายเลย สองตัวทุกคน เจอแล้วสองตัวครับ สองตัวเลยนะ เอาตัวใกล้นี้ก่อนนะ ตบว่ะทุกคน ตบว่ะ ไม่ได้กัดจริงนะ ตบนะครับ ขึ้นมาตบเฉยๆครับ เห็นชัดเจนเลยนะเมื่อกี้นะ มันกัดลังจับคู่แน่เลยครับ ไม่เอาแล้วทางนี้ อุ้ยตามทุกคนตาม นี่อยู่ข้างล่างนะครับ เห็นตัวนะเมื่อกี้นะ ตัวไม่ค่อยใหญ่ครับ มีตัวแต่ไม่ค่อยเอานะ โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ทุกคน ตัวนี้ใหญ่ครับ ตัวนี้ใหญ่นะ เห็นแล้วว่าแล้วมั้ง ดูดิทุกคนกว่าจะกัดนะ มันไม่ได้กัดง่ายๆนะครับ กว่าจะกัดไม่ง่ายนะ คือ ปลาช่อนตัวเนี้ย หมายเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าทำไมนะหมายมันเป็นหมายลอกใหม่นะทุกคนดู เนี่ยหมายลอกใหม่ๆเลยปลาก็มีนะครับแต่ว่าไม่ได้หนาตัวมากแต่ว่ามีเลยแหละแล้วก็คลองเนี่ยเพิ่งลอกแมคโครเพิ่งจกไปเลย ปลากัดยากมากเนี่ย นี่ผมตื้อแบบเป็นไม่ต่ำกว่าแบบ20 ทีอะประมาณ20 ทีแล้วมั้งทุกคนเนี่ยมันถึงออกมาเอานะมันไม่ได้แบบเห็นปุ๊บกัดปั๊บนะครับปลานะมันไม่รู้ว่ามันตื่นอยู่หรือว่ามันช่วงเวลาจับคู่อะไรสักอย่างนะครับ ด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่ากัดยากมากๆแต่สุดท้ายก็ทน แรงเร้าของคาเมลอนไม่ไหวนะครับเพราะว่าเหยื่อเล็กๆผมลองตีดูแล้วคาเมลอนตัวเล็กก็ลองตีดูแล้วไม่เอาทุกคน ก็อาการเดียวกันนะเงียบๆไม่เอานะก็เลยต้องใช้แบบ เหยื่อใหญ่อะเพื่อเล้าเพื่อเรียกมันออกมาจากที่ที่มันอยู่ครับถึงก็ได้ผลนะกัดไปหลายทีแล้วแต่เพิ่งได้ตัวครับ อ่ะลุยต่อครับผมหาตัวใหม่ เอาเรื่องวันนี้ ติดเวอร์อยู่นะครับมันดิ้นนะดิ้นแรง เบ็ดพลิกเห็นไหมครับเบ็ดพลิกชัดเจนนะ พลิกมาแบบนี้เลยนะครับ เบ็ดพลิกชัดเจน นะแบบนี้เลย ติดแน่นอนครับไป ปล่อยนะครับตัวนี้ เบ็ดพลิกชัดเจน ไม่หลังก็ไม่ได้แข็งเกินครับโอเคอยู่นะผมว่านะ ส่งนิดนึงอ่ะถ้ารู้ว่าปลาตัวมันไม่ใหญ่มากก็ส่งนิดนึงครับ เบรกตึงๆหน่อยนะสายใหญ่ๆหน่อยครับอุปกรณ์ถึงๆหน่อย ไม่มีปัญหาแน่นอนในการสับนะ เจอตัวทุกคน เจอตัวเจอตัว ปลากัดทีเดียวไม่ซ้ำเลยทุกคน ไล่น้ำบุยบุยเลยนะ แต่ไม่ค่อยเอาเว้ย คน กัดไม่โดนใช่ไหม มันเหมือนมัน ผมว่าเราไปรบกวนมันเหมือนมันไม่ได้ตั้งใจกัดทุกคน หลายตัวนะครับเนี่ย หลายตัวนะตรงนี้นะ โอ้มันลอยอยู่ทุกคน เจอตัวมันแล้ว เมื่อกี้มันลอยอยู่นะครับ เห็นหัวมันแวบไปนะ ทำไมเอาเหยื่อไว้ เรียบร้อยครับ นะ กัดยากกัดเย็นจริงๆนี่ครับตัวไม่ได้ใหญ่โตเลยนะ ครับตัวไม่ได้ใหญ่เลยนะครับ แต่แบบตบ ว่ายมาตบว่ายมาตบนะ นี่ตื้ออยู่พักใหญ่นะถึงขึ้นมาเอานะครับ โอ้โหของแท้เลยปลาช่อนนะคลองแบบนี้นะครับ หมายสวยๆแบบเนี้ยแต่ถ้าแบบ จังหวะมัน จับคู่มันจะออกคอกอะครับฤดูมันเนาะ มันก็ทำให้แบบเนี่ยเราประสาทเสียกับมันได้ครับ โอเคเดี๋ยวผมปล่อยไปนะครับตัวนี้นะเดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง ปล่อยไปนะครับ โอ้โหยอมเลยนะทุกคนปลามัน เนี่ยคือดูหมายดิหมายรอบๆแบบนี้คือหมายสวยมากคือปกตินี่คือแบบต้องกอโดนกอโดนนะแต่นี่คือแบบ เนี่ยตีอยู่พักใหญ่ตื้อแบบนานมากนะกว่าจะกัดนะครับต้องจับจังหวะที่มันแบบ ขึ้นมาจิบจริงๆมันถึงจะเอาครับแล้วก็กัด อยู่ 2-3 ทีละกัดก็คือกัดไล่นะครับว่ายมาใต้น้ำผือหางบุยมาเลยนะแล้วก็กัดแบบ กัดไล่อ่ะ เนี่ยนะครับปลาช่อน หน้าฝนนะบางทีมันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับ ฝีมือแล้วอย่างเดียวว่าฝีมือเราไม่ถึงนะสุดท้ายแล้วมันเนี่ยธรรมชาติครับธรรมชาติต้องเข้าใจธรรมชาติด้วยนะ โอ้เอาเรื่องทุกคน ลองเปลี่ยนเป็นสีนี้มั้งทุกคน คือข้อดีของ กบยางตัวใหญ่นะครับกบยางคาเมลอนเนี่ยนะ คือหนึ่งเลยคือมันแตกต่างทุกคนแล้วอย่างหนึ่งถ้าหมายแบบเนี้ย หมายที่มันมีแบบกอไม้กออะไรแบบเนี้ยมันสามารถกด แล้วก็ action มันรุนแรงครับเพื่อเรียกปลาออกมาได้นะเนี่ยข้อดีของกบยางตัวใหญ่แบบนี้นะครับตัวนี้น้ำหนัก 10.5 กรัมนะครับความยาว 6 เซนนะ ตัวนี้เป็น V2 นะทุกคนคือ ปรับเปลี่ยนเรื่องตัวเบสปรับเปลี่ยนเรื่อง ความแข็งของหลังอะไรแบบเนี้ยคือถูกการ อัปเกรดมาหมดแล้วนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้จริงแน่นอนนะ confirm ครับผมไป เลือกกันเลือกกัน ตรงนี้น่าจะพอหาตัวได้นะ นะครับขนาดตัวมัน สามารถที่จะกด พวกขี้หญ้าพวกกิ่งไม้พวกนี้ได้ดีนะครับ และเรื่องขนาดในการกัดไม่ติดนี่ ตัวนี้นี่กัดติดแน่นอนนะครับเพราะว่าใช้2ขีด3ขีดที่ผมวัดมาเนี่ยก็ไม่มีปัญหานะครับ ก็กัดเข้าหมดนะ ส่งนิดนึงทุกคนถ้ารู้ว่าปลาตัวไม่ค่อยโตนะครับ ส่งนิดนึงให้มันแบบ กลืนเข้าไปเพราะปลาช่อนกลืนอยู่แล้วทุกคนเจอใบหลิวเข้าไปนะ ยังไงก็กลืนครับ กันสวะดีเยี่ยม กันสวะก็ใช้งานได้ดีครับไม่มีปัญหานะ นะครับกอสวะกอหญ้าแบบเนี้ย ช้าๆ ก็สามารถเรียกมันออกมาได้ถ้ามันมีตัวอยู่ด้านในครับ ลงสักหน่อยทุกคน เราจะมีตัวนะครับ แต่ต้องตื้อหน่อยแต่ละจุดที่ขยับ ต้องแบบตื้อหนักๆครับ อุ้ย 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 นี่มันเอาจริงนะ ทุกคน ไม่นะ เฮ้ย เฮ้ยเห็นกูไหมเนี่ย เรียบร้อย หมายแตก โอ้โห หมายยังสวยเลยดูดิเหลี่ยมกำลังหน้าตีเลย ไอ้นี่มาก็เรียบร้อยเลยปลาเปิดกูตื่นหมดยิ่งตื่นง่ายๆอยู่ ย้ายหมาย เนี่ยทุกคนจริงๆกอแบบเนี้ย เนี่ยมันคือกอปลานะครับ เนี่ย เห็นไหมแบบเนี้ยมันคือจุดที่ปลามันเกี่ยวกันนะจุดที่ปลามันแบบ ผสมพันธุ์กันนะครับ เนี่ยจุดแบบเนี้ยเนี่ย จุดแบบนี้เลยนะครับ หญ้าเป็นปุ้มๆหญ้าเน่าตาย คืออย่างเงี้ยคือปกติ มันลอยไหมแต่อย่างเงี้ยคือมันเหมือนกับปลามันมาตีแปลงอะ แล้วมันก็มาผสมพันธุ์กัน อย่างเงี้ยแน่นอนทุกคน จิบมา คือมันอยู่ช่วงหน้าฝนแบบต้นฝนเลยอ่ะปลามัน ผสมพันธุ์กันอยู่แล้ว แล้วยิ่งแบบ มีการรื้อหญ้าแล้วมีหญ้าอย่างเงี้ยให้มันนะ ยังไงมันก็ผสมพันธุ์ครับ เนี่ยหมายเนี่ยทุกคนไม่ต้องมีตัวตามหลัก ยังไงก็ต้องมีนะ จะไม่มีได้ไงวะ งงใจจริง โอ้ยนี่ทุกคนเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมมันมีตัวจริงๆครับ เนี่ยมันไล่กัดกันอยู่ทุกคน มันไล่เกี้ยวมันไล่กัดกันอยู่ใต้ไม้นะครับ แต่มันไม่กัดเบส มันไม่กัดเหยื่อไม่สนใจเหยื่อครับ6 โมงแล้วทุกคน ไม่ยอมนะครับ ขอตื้อหน่อยนะ หมายนี้มันทำให้ผมแบบ นะมันต้องได้ตื้อครับทุกคน ผมไม่ยอมง่ายๆแน่นอน ถ้าเที่ยวนี้ ไม่ได้อีกก็ต้องจบ กันแต่เพียง2ตัวที่แล้วนะครับ แต่ถ้าได้ก็ดีนะ ผมก็อยากเอาตัวมาให้ทุกคนดูให้ได้ครับ มันไม่ได้อยู่ที่เหยื่อทุกคนเหยื่อเราถูกต้องแหละ มันอยู่ที่ปลานี่แหละ มัน ไม่ค่อยเอาครับ วิ่งมาแล้วตัวหนึ่งเมื่อกี้นะ วิ่งมาแล้วตัวหนึ่งเมื่อกี้ครับ นี่ไง นี่ไงทุกคน อยู่ครับ โอ้ยตัวนี้ ไซส์ดีด้วยนะ ไซส์ดีด้วยนะ ตัวอื่นไซส์ไม่ค่อยเท่าไหร่ตัวนี้ไซส์ดีด้วยครับ วิ่งนิดเดียวนึกว่าตัวเล็กครับ นึกว่าตัวเล็ก อันนี้ไซส์ดีด้วย นี่ชุบ เฮ้ย ไซส์ดีเฉยทุกคน กลับกันนะครับ ตัวอื่นวิ่งตุ้มตามตุ้มตาม ไซส์ไม่ใหญ่ครับไอ้นี่วิ่งนิดเดียวไซส์ดี มาทุกคนก็เป็นที่สำเร็จนะครับกับการตามปลาช่อนนะโหหมายนี้ สุดยอดเลยหมายคลองลอกนะครับแทนที่จะกัดดีๆแบบนี้นะอันนี้มา ไม้แรกมีอาการไม้สองกัดตุบแล้วครับนี่กบยางคาเมลอน ก็ โอเคครับ พอได้แต้มไปนะเดี๋ยวขอถ่ายรูปเสร็จแล้วเดี๋ยวจะปล่อยน้องไปนะครับตัวนี้นะเพราะว่าช่วงนี้กำลังเป็นช่วงจับคู่ครับก็เดี๋ยวปล่อยให้เขาไปทำพันต่อนะสายดีเลยประมาณสัก 6-7 ขีดครับตัวนี้ คาเมลอน สวยๆช่วงนี้เป็น ฤดูการวางไข่ครับฤดูการจับคู่นะ ใส่สวยนะครับทุกคนไป หวังว่าจะ ออกคอกจับคู่แล้วก็จะไม่มีใครมาตกนะทุกคน ไปครับ ได้ ไม่คิดว่าจะไซส์สวยนะ ตอนแรกวัดนึกว่าตัวเล็กเลยตอนเห็นขยับก็เหมือนว่าจะเป็นตัวเล็กนะ ไซส์ดีเฉย ไป สวยๆครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับผม สรุปนะครั้งนี้ก็ได้อยู่3แต้มนะครับโอ้โหตามครับ ตามจนแบบหัวปวดเลยนะ เป็นหมายลอกครับหมายลอกใหม่ๆเลยคือเนี่ยลอกได้ประมาณ2วันนะผมก็มาตั้งแต่ หลังจากลอกวันหนึ่งผมก็เข้ามาเลยแล้วน้ำมันยังขุ่นอยู่ผมก็ว่าเอ้ย ปลามันน่าจะตื่นนะวันแรกที่เข้ามาครับแต่ว่าสรุปแล้วคือ มันไม่ใช่ปลาตื่นพอเข้ามาอีกวันนึงรู้ได้เลยว่าปลามันจับคู่ทุกคนเพราะว่ามัน อาการมันอะมันคือว่ายมาไล่ว่ายมาตบว่ายเอาหางมาตบกับกัดแหละแต่ว่าแบบตั้งใจที่จะกัดไม่โดนนะกัดแบบกัดไล่ครับเพราะว่าผมเองผมรู้อยู่แล้วว่า เวลาเจอตัวเห็นขยับอะผมจะเดินเหยื่อช้า ในกล้องนะครับอาจจะดูเหมือนผมกอเร็วนะแต่ว่าลอกตัวนี้มันคือรอบต่ำครับรอบ4นะ จริงๆมันไม่เร็วหรอกคือผมตั้งใจที่จะเขย่า รอให้มันกัดแหละแต่ว่ามันก็ตั้งใจที่จะกัดไม่โดนทุกคน <laughs> กัดหัวมงปุ๊กปุ๊กอย่างเงี้ย ก็ สุดยอดนะครับสนุกไปอีกวันนะครับกับการตกปลาช่อนแบบนี้นะก็ได้ตามล้างแค้นกัน2วันนะครับ ที่เห็นใส่แขนยาวมั่งแขนสั้นมากคือหมายเนี่ยมันอยู่ใกล้บ้านผมไง ผมก็เลยแบบช่วงกลางวันก็ มาบ้างช่วงเช้าบ้างช่วงเย็นบ้างครับมันก็สับเปลี่ยนกันไปครั้งนี้ก็6 โมงเย็นนะครับพอดีกินข้าวเสร็จกับแฟน แล้วก็รีบมาซ้ำบอกว่าไม่ได้ลองมาซ้ำกันได้ตัวเมื่อกี้ไปโหถ้าไม่ได้ตัวเมื่อกี้นี่แย่เลยทุกคนดูแย่เลยนะ ไอตัวเมื่อกี้ช่วยชีวิตไปนะครับนะก็ปล่อยสุดท้ายก็ปล่อยกลับคืนไปให้ ผสมพันธุ์เหมือนเดิมนะครับหลังจากนี้คิดว่าอีกประมาณสัก 4-5 วันหรืออาทิตย์หนึ่งเนี่ย น่าจะมีคอกหลายคอกครับตรงนี้นะ ก็หมาย เก็บไว้เป็นความลับครับผม ผมจะไม่ชี้เป้านะเพราะว่าอยากจะให้มันออกคอกให้เต็มที่จะได้มีปลาช่อนตกกันเยอะๆนะครับวันหน้านะ โอเคยังไงก็ต้องฝากไว้ด้วยกับกบยางคาเมลอนนะครับถ้ากัดจริงๆกัดแมนๆน่ะยังไงก็วัดติดทุกคนไม่ใช่ว่าเอาหัวมงนะหลังไม่ได้แข็งนะครับ กบไซส์ใหญ่แบบนี้ก็มีข้อดีนะครับสร้างความแตกต่าง เรียกเล้าเสียงปลา เรียกเล้าใบหลิวเนี่ยคือเรียกเล้าให้ปลาออกมากัดได้นะครับสำหรับหมายโลกๆหมายอะไรเนี่ยคาเมลอนนี่ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีครับหมายเคลื่อนมาอะไรนะ ดีมากๆเนี่ยตัวนี้กบยางคาเมลอน กับคันบีสกิปเปอร์ตัวนี้ weight 10-20นะครับชะโดปลาช่อนลกๆเนี่ยสบาย นี่ปลาช่อนตัวนี้นี่จริงๆอ่ะสำหรับกบยางอ่ะ10-20เนี่ย วัดจังๆดีครับถ้า86ก็จะเล่นเป็นเหยื่อยางนะเป็น Texas rig เป็นอะไรเหมาะกว่าครับแต่ตัวเนี้ย10-20ชะโดคลองชะโดเขื่อนปลาช่อนใหญ่ หมายโลกๆเนี่ยคือทางของเขาเลยนะครับบีสกิปเปอร์นะ6 ฟุต 3พกง่ายๆตีง่ายๆครับผม โอเคยังไงก็ต้องขอบคุณอีกครั้งที่รับชมจนจบครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับไปแล้ว ตัวใหญ่ช่วยชีวิตจริงๆ <laughs> โอเคสวัสดีครับ